ตรงไหนแม่ว่าตรงไหน ไหนไหนไหน แนทว่าตรงไหนลูกตรงไหนที่มันมีหนูลูก ตรงไหน ตรงนี้เหรอลูกตรงไหนดิ ตรงไหนล่ะลูกมันพังหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้วนะ ต้นไม้แม่พังไปหมดแล้วนะหนูอยู่ตรงไหนลูก หาเข้า หา อยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอลูก ไหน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  ไหนหา พังหมดแล้วลูกพังพังพังเอา หา หาเข้าหาเข้า เช้ามาเนี่ยหาหนู เนี่ยหาใหญ่เลยเอาหาลูกหา เอา <laughs> ต้นไม้พังเลยประชดซะเลยเช้ามานึกว่าทำอะไรอยู่ กับไอ้ต้นไหนอะไรนั่นเนี่ยต้นไหน อันเนี้ยเอาหาลูกเหนื่อยแล้วใช่ไหมน้องเหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก เหนื่อยแล้วลูกฉัน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนลูกหา มันมุดอยู่ตรงไหนหนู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 อยู่ตรงไหนลูก หา ไหนไหนไหนลูกไหน หาช่วยกันหนูอยู่ตรงไหนหนูหนูหลบตรงไหน แนทกำลังทำงานแล้วนะ เนี่ยหนูหนูหนูเอาหา เอา ค้นลูกค้นเอา อุ้ยขยันจริงๆลูกแม่เนี่ยขยันจริงๆจังๆเลย เปล่าหรอกเรื่องของเรื่อง เอาหนีแล้วไล่หนีแล้วก็ยังมาที่จุดนี้แสดงว่าเขาได้กลิ่นหนูน่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คนใหญ่เลยคนใหญ่เอาขยัน2018เอา <laughs> มันพังหมดแล้วค่ะต้นไม้เรื่องของเรื่องเลยถ่ายให้ไปชดเพื่อนๆนี่เฉยค่ะจะตีก็ไม่ได้รักกันเกินเนี่ยรักนี่ลูกสาวทำงานเด้อ ลูกสาวก็ขยันแม่มันก็ขยันเนี่ยดูเนี่ยลูกสาวตะกายใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยขยันเนี่ย ใบไม้ก็เห่าหนูอย่าได้วิ่งไกลนะเนี่ยวิ่งไกลแล้ว ล่ากันทั้งคืนนะไม่ได้นอนน่ะ <laughs> เอา โอ้ยขยันจริงๆลูกสาวฉันเนี่ยเอาให้หมดเลยลูกพังหมดแล้วเอา